ใจเรานี่แหละ เป็นทั้งวัด เป็นทั้งสนามรบ หลวงตาขอเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะโยม ใจของคนเนี่ยมันแปลกนะ บางวันเหมือนวัด สงบ เย็น เต็มไปด้วยเมตตา บางวันเหมือนสนามรบ ร้อนแรง ฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยความโกรธ ความอยาก ความกลัว หลวงตาเลยว่า ถ้าเรารู้ว่าใจเราเป็นสนามรบ ก็ต้องมียามเฝ้าประตู ยามนั่นแหละ คือสติ เฝ้าไว้ว่า อะไรมันคิดมา เรารู้ทันมันไหม โกรธมา เรารู้ไหมว่าโกรธ โลภมา เรารู้ไหมว่าโลภ ไม่รู้ทัน มันก็เหมือนข้าศึกบุกมาเต็มเมือง แต่ถ้าใจเราเป็นเหมือนวัด เราก็ต้องรักษาความสะอาดไว้ เหมือนกวาดลานวัดทุกวัน ใจเราก็ต้องกวาดทุกเช้า โดยการสวดมนต์ ทำสมาธิ คิดดี พูดดี ทำดี ใจที่ไม่สะอาด มันก็เหมือนวัดร้าง แม้มีพระประดิษฐานอยู่ แต่ไร้คนดูแล ก็รกรุงรังไปหมด หลวงตาอยากฝากว่า การฝึกจิต ก็คือการดูแลบ้านของใจเรา ไม่ให้เป็นสนามรบที่พัง แต่เป็นวัดที่ใครเข้าไปก็สงบ เอาใจไปวางที่ธรรม เดี๋ยวธรรมะจะจัดการใจให้เราเอง สาธุ